สวัสดีครับผมพบกับครูเสือคนเดิมนะครับในตอนที่มีชื่อว่าอาทิตย์ละสองสามคอร์ด อี พี นี้ครูเสือนะผมจะเน้นคอร์ดทาบเป็นหลักนะครับผมแล้วก็จะหยิบยกฟอร์มที่ได้รับความนิยมในการจับนะครับผมมาสอนนะน้องๆหนูๆคอร์ดแรกคือคอร์ด E flat นะครับผม อี พี นี้เราจะมาเรียนคอร์ด E flat กันมีวิธีการจับยังไงไปดูกันครับมาดูวิธีการจับคอร์ด E flat ในลักษณะของคอร์ดทาบกันนะครับผมเราเอานิ้วชี้ของเรานะครับผมทาบลงไปนะฮะที่ช่องที่หกนะครับผมช่องนี้นะ ช่องที่หก ทาบตั้งแต่สายที่ห้าลงไปสายหกเราไม่ต้องการให้มิวไว้นะครับผมนี่แบบนี้นะ อย่าให้เสียงมันออกมาแบบนี้ แบบนี้เราไม่เอานะครับผมมิวไว้ก็คือเอาปลายนิ้วชี้เนี่ยแตะสายหกไว้ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ทาบลงมาเลยตั้งแต่ สายห้ายันสายหนึ่งครับแปะไว้กดลงไปปุ๊บนะ ที่เหลือนะฮะเอานิ้วนางของเรานะครับผม มาแปะไว้ ที่สายสาม สายสี่สายสามสายสองนะผม เดี๋ยวจะมีรูปคอร์ดให้ดูนะครับผม สายสี่สายสาม สายสองนะแปะไว้ลักษณะนี้นะฮะ นี่ แล้วเราก็จะดีดแค่สี่สายนะผมคือดีดสายที่ห้าสายสี่สายสามสายสองนะ คอร์ด E flat เราจะดีดแค่สี่สายเท่านั้นนะ ลองไปฟังเสียงของ E flat ดูนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับผม อ่า นี่คือเสียงของ E flat นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมวิธีการจับคอร์ด E flat ที่ครูเสือเอามาแนะนำนะครับผมหากใครที่ยังจับไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับผมค่อยๆจับจับทุกวันวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวเราจะชินเองนะครับผมวันนี้เราจับไม่ได้อีก สองสามวันเราอาจจะจับได้ก็ได้นะครับผมขออย่าล้มเลิกความพยายามนะผมคอร์ดทาบเนี่ยง่ายนิดเดียวเพียงแต่ใช้เวลาอยู่กับมันนะครับสู้ๆครับผม